ทักทายยามบ่ายครับผมพี่น้อง สวัสดีตอนบ่ายๆ มีแดดครับพี่น้อง พาเลาะย่างเบิ่งโพนหญ้าเพิ่นพี่น้อง เพิ่นตัดดอก เดี๋ยวเพิ่นก็ดำนาเด้ครับนี่ แล้วเพิ่นจะดำนาแล้ว ตัดหญ้าออกมันก็ไถดำนาเนาะครับ โน่นอีกแปลงหนึ่ง เบิ่งกล้าเพิ่นพี่น้อง ดูกล้า ดูกล้า เพิ่นตกกล้าไว้ ฝนตกเมื่อคืนนะครับพี่น้อง นี่มีน้ำ นี่ ฝนตกเมื่อคืน ตกเมื่อคืน เสือไล่นกเพิ่นพี่น้อง ไล่นก กล้าเพิ่นกำลังสิใหญ่พี่น้อง กำลังจะโต งามของเพิ่นเนี่ย น้ำฝนตกใส่เมื่อคืนนี่พี่น้องนี่ ฝนตกใส่เมื่อคืน สวยงามครับผม สวยงามครับ ดูหน้าคนหน่อย แดดพี่น้อง แดดอ่อนๆ แดดอ่อนๆ เบิ่งกล้าเพิ่น ดูหน้าคนหน่อย <laughs> กล้าเพิ่นกำลังงาม กำลังสวย กำลังสวย นี่แหละพี่น้อง ปกติดำโพนนี่ละ เดี๋ยวเพิ่นก็ตัดหญ้าออกอีก โอ้ หญ้างามแฮง หญ้าสวย หญ้าสวย แต่เนาะ มานำจักหน่อยพี่น้อง จักหน่อยสิลงกล้าเพิ่น ไปลูก กลับบ้านเรา กลับบ้านเราเลย ลุก ลุก ไป ดื้อแล้วเด้นี่ ไป ไปเร็ว ไปเร็ว เข้าบ้าน เข้าบ้าน ค่ำแล้ว ค่ำแล้ว ย่อยเห็นมันบ่พี่น้อง อ้อยเพิ่น ของเพิ่นพี่น้อง <laughs> มาย่างเลาะโพนเพิ่นพี่น้อง เอางัวมาเลี้ยงข้างๆโพนเพิ่น แค่นี้ก่อนครับพี่น้องครับ ขอบคุณที่รับชมครับ ขอบคุณครับผม